สุญญากาศ ปรับให้เราสามารถเล่นดนตรีเปียโนได้ ปรับให้เราลีลาศได้อ่ะซันนี่
ถ้าผมชอบ ถ้าไม่รวมเออเอาว่าผมชอบดีกว่าผมชอบของโซ่ครับ
อืม
ไอเรื่องการ
ไอเดีย
ไอเดียการคายออกซิเจนของต้นไม้เนี่ยคือผมคิดว่ามันสามารถต่อยอดได้อีกคือการเล่าเรื่องของเขาอาจจะยังไม่แต่ว่าพอโดยส่วนตัวผมจะผสมจินตนาการดีๆเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
ไอเดียตรงนี้มันแบบมันมันสามารถเอาไปใช้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เอาไปนอกโลกได้ การคายออกซิเจนของต้นไม้ถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันคายได้จริงๆ
อืม อืม
นั่นหมายความว่า ถ้าเราถ้าถ้าโซ่บอกว่า
นี่ เหตุผลเขาเนี่ยเป็นไงฟังไว้
ถ้าโซ่บอกว่ามันสามารถคายได้ตามสภาพแวดล้อม สมมุติว่าสมมติว่ามันมีจำกัดสภาพแวดล้อมประมาณสิบกิโลต่อหนึ่งต้น แล้วถ้าลองคิดดูถ้ามีสักล้านต้นแล้วไปปลูกบนดาวที่มันไม่มีออกซิเจน
อืม
ถ้าทำขึ้นมาได้อาจจะเจ๋ง
นี่นี่เขาคิดถึงเรื่องมวลมนุษยชาติ
พี่ว่ามันเจ๋งพี่ชอบ
เรื่องช่วยโลกเรื่องอะไรเลยทีเดียวน้องแคท
ชาติที่แล้วเป็นแม่ทัพหรือเปล่า
เออแคท ชอบ ของพี่ไอซ์ค่ะ
ชอบของพี่ไอซ์คือ <laughs> หนูโดนลวนลามบ่อย
มันมัน
หนูอยากมี
เสื้อชั้นในปลอดภัยไร้
ไฟแอลอี ดี
นี่เป็นไฟ
กังวล
แอล อี ดี ค่ะ
แค่นี้
ชอบ แอล อี ดี
เออ
ค่ะ
เวลาไปที่มืดๆก็สามารถใช้แทนไฟฉายได้ใช่ไหมเวลาไฟดับก็หาของได้อะไรอย่างนี้ได้นะ เออ ต่อไป <laughs> ไอชอบอะไร
อะไรคะ ส่งสายตาอ้อนวอน
ชอบชอบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กินอะไร จากป่าหิมพานต์นี่แน่นอนอ่ะ
ถ้าถ้าไม่รวมถ้าไม่รวมของตัวเองก็ชอบของโซ่ค่ะเพราะมันดูมีประโยชน์มันดูมีประโยชน์ต่อมนุษย์
เออ ต่อมนุษยชาติ
คืออันอื่นมันมีทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รวมถึงของหนูด้วยใช่ไหม
ใช่ หรืออีไหมจากดวงดาวอังคารหรืออีปีก ปีกปักษาพาเพลินมีทำไม ถามว่ามีทำไม อ่าต่อไปเคครับ
ชอบของ ถ้าเอาน่าเชื่อที่สุดจะแบบ โซ่อะครับ
อืม
เพราะน่าเชื่อเหมือนของพี่ซันนี่ก็เกือบเชื่อแต่แบบ รองเท้าอะไรมันจะแบบ ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ของโซ่มาเออยังมีเหตุผล
เออ มันดูอันตรายนะใส่แล้ววิ่งชนกันตาย
ใช่วิ่งชนตาย
หัวเหแตกแขนหัก
เกิดยั้งไม่ทันหัวแหก
เออ
ก็น่าเชื่อในในนี้นะครับน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
อันนี้ อันนี้เขาให้ในแง่ของว่ามันมีประโยชน์อันนี้ก็ให้ในแง่ที่มีประโยชน์อันนี้ให้ในแง่ที่มันจะเป็นจริงได้
ใช่ครับ